สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Zoo or OOF นั่นเองนะ คือแบบว่าเปิดเกมมากูก็ได้เป็นกอริลลาเชี่ยอะไรเนี่ย ดูสักหน่อยฮะ กอริลลากระโดดได้นะ กอริลลาเหลี่ยมอะ skill โยโย่ อูอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่โคตรตลกอะอะไรเนี่ย นอนนอนนอนตัวซีทำอะไรเนี่ย เอียงเนี่ย มันทำอะไรมันวะ โชว์ตูดเหรอ โอเค เราเล่นเป็นกอริลลานะ คือผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์เกมนี้มันเล่นอะไรนะ ก็คือมีฝั่งที่เป็นมนุษย์แล้วก็ฝั่งที่เป็นสัตว์นะฮะ ผมเล่นเป็นกอริลลานะ กอริลลานี่ตบคนได้ไหม ยังไงซิยังไงซิคือผมต้องหนีอย่างเดียวใช่ไหม ทำอะไรไม่ได้เลยโยยุมันได้ไหมโยยุมัน เฮ้ยขำว่ะขำว่ะ ไอฉากโยยุนี่โดนเส้นผมมากเลยอะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม วู ไอ้ยายุโยยุกวนตีนสัสๆอะ ในพานก็ยิงเละเลย อ๋อ เหลือ10 10/12คือนายพรานต้องฆ่าสัตว์ใช่ไหม ยังไงสิ อู้ ไปเดเลสเหลือ5วิแล้วเราไปโยยุสักหน่อยอู้ อู้ ยิงเนี่ยยิงไม่โดนแล้วยิงไม่โดน ยังไงน้องโยยุ <laughs> คือยังไงเนี่ยน้อง กอริลลาพี่ก็ตัวใหญ่ทำไมน้องยิงไม่โดนนะคุณคือ อะไรวะ อะไรอะ ห่านเหรอทำอะไรได้ <laughs> เฮ้ยห่านห่านโอ้ยนี่นี่นี่เอ้ยบินได้บินได้บินได้ ไปเลยจ้า จึ๊บ เออ ทำอะไรได้ อ๋อกงตูดกงตูดยิงกูสิยิงกูสิ <laughs> จึ๊บ ห่านหรือเป็ดนะ จึ๊บ ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็น โอ้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอ ดูคุณผู้ชม นายพรานเขายิงตัวใหญ่ก่อนนะ อันนั้นน่าจะเป็นช้างนะ มาสิ โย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 ่ซะหน่อย ยังไงน้องอ้าวเอาแล้วไงสวนสัตว์ เหลือสัตว์แค่3ตัวนะจุ๊บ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  เราจะอยู่เงียบๆนะเขาคงไม่เห็นเราหรอก โอ้เวลาเหลืออีกตั้ง1 นาทีกว่าเลยนะ ในพานมันโหดนะคนนี้ ไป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 จุ๊บ บินฟิว โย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 เฮ้เฮ้ <laughs> ยังฮานะโยโย่อุ้ย เฮ้ยมันเขาเห็นผมเปล่าวะ ไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วอุ้ยโอ้ตาย ตายเลย รอบต่อไปคุณจะได้เป็น อะไรเนี่ย meerkat โอเค meerkat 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 โอ้โห โอ้ meerkat ยังกากเลยอ่ะ เอ๊ะจิ๊บ โอ้ยโอ้ยนายพรานมันเริ่มยิงแล้วว่ะ โอ้เป็น meerkat นี่ไม่มีประโยชน์เลยนะ คือ meerkat ปีนขึ้นต้นไม้ได้ป่าวะ ผมไม่ได้ด้วย เอาเป็นว่าเราต้องหนีนายพรานไปเรื่อยแล้วกันนะ คุณดูนั่นสิคุณดู meerkat มันวิ่งหนีซะสิหน้าตามันตลกมากเลยไอ้เออ <laughs> ใครดูว่าเดี๋ยววิ่งวิ่ง ไหนน้องโยโย่สักหน่อยอะ อู้อู้ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง เราต้องเล่นวิธีแบบโยกเอานะ นายพรานอยู่ตรงไหนเราก็อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนายพรานมาล่าผมแล้วว่ะโยกโยกโยก เฮ้ย เฮ้ย มันยิงรถแตกได้อ่ะโอ้โหตาย <laughs> อะไรวะเนี่ย กังการูอะไร กวางกวางกวาง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โยโย่หน่อย <laughs> อ๋อโอเคนะ คือน้องก็จะยิงผมก่อนเลยเหรอ ไปแล้วเอ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บสิงโตสิงโตกัดมันสิ เป็นเจ้าป่าซะเปล่าไม่ช่วยเลย ชึบ อันนี้อะไรกันเนี่ยอ๋อ วิ่ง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  เราต้องถ่วงเวลานะ โหเพื่อนอยู่ในนี้หมดเลย <laughs> ถ้าตายนี่ตายยกตี้เลยนะอันนี้อะไรนะนี่ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ เอาละเพื่อนอุ๊ไปแล้ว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  meerkat meerkat มาเพื่อนไอตัวไรประโยชน์ตามพี่มา ตามพี่มาเดี๋ยวพี่คุ้มกันให้ เราไปเยี่ยวยูน้องกันหน่อยนะ ว่าน้องอยากกินเนื้อกวางไหม โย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  อ้าวเอาอะไรไง จุ๊บรอมาทางสิงโตนะสิงโต เอาสิงโตตุยไปแล้ว <laughs> เฮ้ยสิงโตพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจ เหลือ45วิ ไปแล้ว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  วิ่งวิ่ง เป็นไงล่ะน้อง กวางพี่วิ่งเร็วไหม จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเคลียร์แล้วไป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 แล้วโยโย่อุ้ยติดติดติด นี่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  จุ๊บ เราล่อมาทางช้างนะ เฮ้ยน้องก็เป็นอะไรกับผมเปล่าวะ เห็นที่ เห็นกวางไม่ได้นี่จะล่ออย่างเดียวเลย เวลาจะหมดแล้วเราต้องมาเฉิดฉายต่อหน้าน้องนะ เป็นไงล่ะน้อง เป็นไงเก่งไหมล่ะ <laughs> ผมจะได้เล่นเป็นตัวอะไรเนาะ ชึบเอ้าหมาลาย หมาลายโอเคโอเคโอเค เฮ้ยวิ่งแล้วจ้า วิ่งแล้ว โอ้อย่าน้องอย่าน้อง เสียงยุยุทำไง อู้ <laughs> อู้อู้ อู้เนี่ยเสียงมันฮามากเลยอะ อู้ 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 อู้หน่อยอู้ อู้อู้ โอ้สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วน้องก็วิ่งโอ้ มาเพื่อนเพื่อนอุ้ยตาย <laughs> ตายเรียบร้อยอืออือ กอริลลา <laughs> กอริลลาไม่หนีกอริลลามอบเลยเมื่อกี้คุณคือใครในสวนสัตว์ เฮ้ยมา มาพี่รอมานานแล้วพี่รอเล่นเป็น ผู้คุมมานานแล้ว ผู้ดูแลไอ้เคก่อน ใครไหน ใครเยอะอยู่พี่ใครเยอะไอ้เค ไอ้เคไปน้ำโขงยิงแง่งเลย ตายหรือยัง อ๋อสมได้สมได้ นะอย่ามาล้อเลียนพี่นะพี่ไม่ชอบอย่ามาโยยุ อย่ามาโยยุฉันอย่ามาโยยุฉัน อืม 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 อู้ อู้ นี่กวางกวาง โดนไปดิ ไหนไหนไหนต่อไหนต่อไหนต่อ อย่านะจ๊ะพี่คือสุดยอดผู้ดูแลสวนสัตว์แบบใจเอ๋ ตัวยังซ้ำอีกดอกเพื่อความชัวร์โอเคเรียบร้อย เฮ้ย มันขึ้นไปได้ไงวะ เราต้องทำลายที่ซ่อนก่อนนะ อยู่ไหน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  อยู่ไหนเนาะ เฮ้ย โอ้ยสัตว์มันเยอะยุว่ะมันกดตีนผมป่ะ เฮ้ยนี่ไงผมเจอแล้วมด เรียบร้อย อ๋อมันอยู่บนต้นไม้แล้ว เจอช้างเจอ คือช้างโตก็โตทำไมพี่มองไม่เห็นวะ ไปทำอะไรน้องไปทำอะไรน้อง ล่วงหมด เอาไว้นี่ก่อน ไอ้นี่จะตายแล้ว ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ไอตัวสุดท้าย ไอตัวสุดท้ายกอริลลา อู้เหรอ อู้หน่อย อู้หน่อยร้องไม่ออกเลยสิ โดน เก็บหมด เก็บหมด เป็นไง พี่โหดไหม บอกเลยว่าพี่โซโลมันตึงนะ อย่าให้พี่เป็นคนดูแลสวนสัตว์นะ พี่ยิงหมดแม็กก็บอกเลยอะ รอบนี้แกเจอฉันแน่ คุณคือใคร elephant โอ้โห ตัวโตชิบหายเลย ชิบชิบ โอ้โห พี่ได้เล่นช้างอะ แล้วช้างมันตัวอย่างใหญ่อะ จะแอบยังไงวะ ฉันคือ elephant elephant สีฟ้า คือใน map นี้ผมหมั่นไส้กอริลลาสุดแล้วนะ โอ้ช้าง ข้อดีของช้างก็คือ ไม่มีเลย <laughs> อ๋อ ข้อดีก็คืออึดนะ อุ้ยตาย <laughs> โอ้โห เรียบร้อย ข้อเสียก็คือวิ่งช้าตัวใหญ่สะดุดตา เอาง่ายๆ คือใครได้เล่นเป็นช้างเนี่ย โอกาสตายตัวแรก 100% นะ ตัวมันใหญ่มากเลยนะ